สิริพามาสิริพาหลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สัญญาณขาดแป๊บหนึ่ง หลงทางอีกแล้ว พามาใส่บุ
พูดได้
อืม
มันทางเอามาผม
เออนั่นเขาทางเก่าปั๊บ พาสงอกสงแงกคือจังผีบ่า <laughs> เมื่อปีใดปีนั้นยามใดยามนั้นออกเดือนละแม่นหลงหลวด โอ้ยถ้าบ่หลงบ่แม่นทีมงานตีมเปิ่ม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อทีมงานเฮา เป็นทีมทีมงานคอลอเคเล่ เปลี่ยนเป็นทีมงานคอลอเคเล่ ผสมประกอบจักเถื่อ ละพระจอน พระพเนจร เอ้ย ว่าผู้รักผู้ใหญ่บาง องค์บางรูป เจ้าก็ว่า มันย่างจังได้ย่างจังสี่มันสิได้ความสงบย่างเขาเจ้าว่า
นี้ตัวนี้
อืม
เรื่องของข้าแล้วขนาด
อืมสิ สิมาเอาความสงบจังไดมาย่างน้ำทางน้ำ ดอนว่าซั่น อัน ก็สิอยากตอบก็สิอยากว่าเพิ่นอยู่ดอก แต่ก็เลยอดเอา เพิ่นฟังเพิ่นว่าเพิ่นเว้า มาหาแต่ลาภสักการะนั่นล่ะย่างมาหาเงินว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิบอกเพิ่นอยากบอกเพิ่นอยู่ว่าก็บ่เคยรับเงินจักเทื่อบ่เคยรับลาภสักการะจักเทื่อ บ่เคยรับปัจจัยจักเทื่อก็เอ้ยบ่เว้าบ่ว่าซ้ำดอก ว่าสิว่าอยู่ว่าสิบอกอยู่ เฮ้ยคันไปคันเพิ่นว่าไปเดินน้ำเขาน้ำปลาตัวธุดงค์ว่าซั่น ก็ว่าสิว่า อันครูบาสีน้ำทรงอันกับเขาวกับน้ำสีน้ำ อ่าหาเขาวหาน้ำไปส่งไปถวายบ่ขะหน่อยว่าสิว่าอยู่ อันไปย่างน้ำปลาน้ำดงก็ได้ ทำไม ถ้าถามถึงสมัยสมัยก่อนไปอยู่น้ำปลาน้ำ ดงผู้มีก็มีผู้อุปถัมภ์อุปถาก อุปถัมภ์อุปถากไปหาหุงข้าวหุงน้ำหุงข้าวหุงปลาให้ถวายประเคนให้ อยู่สิบมื้อเช้ามื้อ ก็บ่เห็นมีพระองค์ใดไป องค์เดียวไปอยู่ป่าบ่มี ข้าวปลาอาหาร ไปนำจักเถื่อ มันว่าไปธุดงค์ ก็อยู่บ่พอสามคืนนี่ล่ะก็ออกสวัดของหมู่บ้าน เข้าถนนปกติหาบิณฑบาตคือเก่า ก็สิบอกสิกล่าวอยู่ว่า ห่านเถียง เมื่อยน้ำจังสิล่ะญาติโยมเอ้ย จักสิเว้าสิว่าจังใด จมมันจังสิล่ะมันจังบ่ผิด <laughs> บ่ผิดต่อหน้าเพิ่น ญาติโยมบางคนก็เข้าข้างสาธุนำให้ ไปนำกันออดหลอด ก็สิแม่นแม่น ย่างนำทางย่างนำถนน หาดาบหาสักการะหาซื้อหาเสียงว่า หวังลาภสักการะภายหลังว่า เฮ้ย คิดพ่อครูบาอาจารย์เฮาก็ถือเพิ่นก็สิถือว่านักกว่าเฮาอีก เลยเฉยๆบ่อยากตอบโต้ มันก็เป็น หนทางแต่ละคนเนาะ วิธีข้ามฝั่งก็หลายวิธี หลายอย่างต่างกัน ถ้าบ่ก้าวหลายบ่ก้าวเสียดสีมันก็สิเป็นสิ่งที่สบายใจ ซึ่งให้กำลังใจคนละด้านคนละทาง มันก็สิดี คิดว่าการข้ามน้ำได้การข้ามฝั่งได้ บ่จำเป็นต้องไปเส้นเดียวกันต้องบ่จำเป็นต้องไปทางเดียวกัน แม่นบ่ท่านอาจารย์
แม่นครับ มีร้อยแปดวิธี
เออมันมีร้อยแปดวิธี บ่จำเป็นต้องขึ้นเรือลำเดียวกันเด้ แต่ว่ามันก็คือว่านั่นแหละ เข้าใจยากกับผู้บ่ข้าม นั่งเบิ่งแล้วหัวเราะ ผู้ไม่มีปัญญาเพิ่นมีกรรมอยู่กรรมเพิ่นหลาย สร้างเพิ่นเถอะเนาะ ก็ว่าสิไทยแค่หลงทางว่าซั่นเอาไปมาก็เลยจมอีกแล้ว โอ้ จับโทรศัพท์มา
โอ้เป็นหยังนี่
โอ้รถน้ำ จับโทรศัพท์มาแล้วจมโหลดโอ้ยหายอีหลีเว้ยอาจารย์ ดอนนี่ว่าเท่าท่าปานใดวะ เอาซ้ำนี้แล้วเนาะ ที่ไปซะก่อน แห้งท้ายโดนกับแห้งจมหลาย เจริญพรเจริญธรรมเจริญสุข ทุกผู้ทุกคนเด้อ สาธุ
โอ้